มีอยู่
ไปแล้ว
ต่อมันกับมันแล้ววะ
เจ็บ
เอ็ดพอ
กินใกล้จระเข้ปะ มาเอา
ลิ้นเบิ้งลิ้น
กราบทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อสุขุสุคน มื้อนี้สามีสิพาทุกคนเดินทางไปน้ำไฮพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาสิไปน้ำไฮอยู่หน้าอ้ายแคมบ้านบุ้งพุ้นละทุกคน น้ำไฮก็คือน้ำเข้าเสื้อไฮเฮาพี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮาก็ได้มาฮอดหน้าแล้วเนาะทุกคน อันนี้ก็คือเถียงหน้าอ้ายเฮานะ มื้อนี้แม่นเพิ่นว่านเขามาน้ำไฮทุกคนเนาะก็มาหลายคนเลย ตอนนี้ก็ได้มาฮอดไฮแล้วทุกคนหลานน้อยเปิ้นเฮาก็มาเนาะทุกคนเนาะ เพิ่นมากับแม่ปีกับพ่อตาเพิ่นน่ะโอ้ย ตาแพงตะมุตะมิหน้าตาก็ใช้ได้พี่น้อง อันนี้ก็คือไฮที่เฮาสิมานำเข้าในมื้อนี้เนาะทุกคนเนาะก็ไม่ได้กว้างปานเลยนะพี่น้องนะ มื้อนี้ก็สิมีหลายคนมานำอยู่ทุกคนเนาะเดี๋ยวเขาก็สิขี่รถไถมานะ
ไปได้มามาน้ำ
ภาพบรรยากาศอยู่ไฮอยู่แคมดงพี่น้องเนาะ อันนี้คือทางไปหน้าเขานะ มื้อนี้เขาก็ขี่รถจักรรถไถมาบัดนี้เราก็ไปนำไฮกันเลยทุกคนเนาะ ก่อนอื่นก็แม่นเฮ็ดไม้ค้อนน้ำแล้วก็ไม้ค้อนซักพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิตัดเป็นท่อนเป็นท่อนสำหรับนำเข้านะ แล้วเพิ่นสิเฮ็ดไม้ซักซักเป็นคุมเป็นคุมเขาเอิ้นว่าฮู้ลุงพี่น้องเนาะแล้วเราก็ป้อนข้าวเสิร์แล้วก็เอาไม้ ตำ ไม้น้ำเนาะทุกคนเนาะ ตัดไม้มาแล้วเราก็เฮ็ดเป็นท่อนเป็นท่อนแบบนี้เลยทุกคน ได้อุปกรณ์แล้วเราไปนำไฮกันเลยเนาะ ได้เครื่องมืออุปกรณ์ครบแล้วก็ลงมือซักพี่น้องซักลงเนาะซักเป็นคุมเป็นคุมก็เอิ้นว่าคุมฮู้ลุง แล้วเราก็นำเข้าลงทุกคนเนาะซักไปแบบนี้เลยเป็นฮู้แบบนี้นี่ ที่ห้างตามแต่ละคนมักพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิเฮ้อเจ้าของไห้น้ำก้อนเนาะพี่น้องนำเจ้าของน้ำไห้ก้อนแล้วก็เฮาก็น้ำได้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นถือกันว่าตามผู้ลงลงมือก้อนนะนะทุกคนนะข้าวสิได้ตามนั้นเนาะเฮาก็มาเอาข้าวก่อนพี่น้องเนาะก่อนน้ำข้าวก็ต้องมาเอาข้าวอยู่กระสอบนี่เฮาก็ เอาเสื้อกระต้าพี่น้องเนาะเฮาก็ถือกระต้ามานะ อันนี้เพิ่นสิเอิ้นว่าข้าวปลูกพี่น้อง ข้าวไห้กับข้าวหน้าก็คนละชนิดนะทุกคนนะ แถวบ้านสามีปีนี้แม่นคนน้ำไห้น้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ปีแต่เก้านี่เพิ่นวันไปน้ำไห้แซวๆสามัคคีน้ำไห้พี่น้องเนาะไปซอยเดียวนะ เดี๋ยวนี้นี่เขาปลูกมันเชื่อหมดพี่น้องเอ้ยไห้หน้าแถวบ้านสามีเนาะเพิ่นทางไห้ไผทางไห้ก็มีแต่ปลูกมันพี่น้องเนาะไม่เห็นเขาน้ำเข้าอ่ะนะทุกคนซนน้อยเนาะ ช่วงนี้แถวบ้านสามีกำลังฮิตปลูกมันพี่น้องเอ้ยเนาะพอเดี๋ยวปลูกมันแซวๆการน้ำไห้ของเฮาก็น้ำเป็นหน้าเป็นหน้าไปพี่น้องเนาะน้ำเบี้ยนเสื้อเดียวนะพี่น้องเฮาปั้นแล้วไปแล้วไปเลยเนาะอันนี้ก็คือภาพบรรยากาศอยู่ไห้พี่น้องมื้อนี้มันมืดครึ้มมืดฝนเลยเนาะสำหรับวิธีการนำไห้เฮาก็เฮาก็จับเอาข้าวแล้วก็ป้อนเสื้อหูลุงพี่น้องเนาะป้อนเสื้อหูลุงแล้วเฮาก็หุ้มไว้ ถ้าเฮามีหุ้มไว้เดี๋ยวสิมีแนวอื่นเอามาไปกินพี่น้องเนาะเดี๋ยวข้าวสิมีอ้อนะ เฮาก็เฮ็ดไปตามในภาพเลยพี่น้องเนาะบางที่ แต่แต่ละบ่อนน้ำไห้อาจสิมีคือเดียวพี่น้องสำหรับบ้านสามีแม่นเฮ็ดแบบนี้เนาะ น้องน้อยเฮาก็มาพี่น้องโอ้ยผู้นี้ดุฮึดแฮงเนาะพี่น้องเนาะน้ำไห้ไวไว เฮ็ดเวเก่งเฮ็ดเวเป็นเพิ่นว่าผู้นี้นี่ดุดุพี่น้องเนาะ เมื่อน้ำไห้มื้อนี้ก็หลายคนเติบพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะมีก็สิลงมือมาน้ำมาไห้นะอุปกรณ์เฮาก็มีค้อนน้ำกับข้าว กระต้าสามีเฮาก็ห้อยเสื้อเอวพี่น้องเนาะ คัดเสื้อเอวนะเฮายังจับเอาเข้าสบายเนาะคนที่มาน้ำไห้มื้อนี้ก็ถือว่ามีหลายปะเลอพี่น้องปกติก็ถ้าไห้กว้างก็สิหลายคน สามสี่สิบคนเนาะอันนี้แม่นไห้มีได้กว้างปะเลอพี่น้องเฮาน้ำประมาณชั่วโมงปลายกันแล้วเนาะทุกคนมื้อนี้แม่นเพิ่นมาซอยแต่สิบปลายคนเท่าที่เจ้านี้มีนับเนาะทุกคนนะ ตอนนี้ก็น้ำไห้เคยเยอะแล้วแล้วล่ะพี่น้องยังไม่กว้างปะเลอเนาะก็อ่านมาเสื้อเดียวแล้ว หลังจากน้ำไห้นี้แล้วเฮาก็สิมื้อกินข้าวอยู่เถงพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เพิ่นสิฆ่าไก่สู่กินนะ มานำไห้ซอยเพิ่นเพิ่นก็สิหาแนวกินสู่กินพี่น้องเนาะ ตอนนี้น้ำไห้ยังไม่ทันแล้วพี่น้องก็น้ำไห้ไปก่อนเนาะ มามาพี่น้องน้ำไห้พี่น้องเคยน้ำไห้อยู่บ่ทุกคน การน้ำไห้แม่นวิถีชีวิตมาตั้งแต่โบราณเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก่อนเพิ่นก็สิถางป่าเฮ็ดไร่นำข้าวปลูกของกินเนาะ สมัยนี้ยุคนี้ก็แม่นน้อยแล้วล่ะพี่น้องสำหรับการเฮ็ดไร่ถางป่านี่เนาะส่วนหลายเพิ่นก็สิเฮ็ดสวนแล้วก็เฮ็ดนาสำหรับการปลูกข้าวกันเนาะ ทางนั้นแม่นเพิ่นนำให้แล้วแล้วทุกคนเนาะเพิ่นก็เก็บคืนแล้วส่วนเฮาก็ย่างหาแซมหูลุงก่อนว่าพี่น้องเนาะมันก็มีหูลุงบางอันที่เฮามีเห็นแล้วเฮาก็ปะหั้นนะพี่น้องเนาะนำแล้วก็หาเล็บหาน้อยหนึง
น้ำแล้ว
หลังจากนั้นเฮาก็มื้อพี่น้องเนาะ
พะเดียว
มื้อกินข้าวอยู่เถียงพุ่นละนะ หลังจากที่เฮานำให้แล้วเฮาก็เอาไม้ซักลุงแล้วก็ค้อนน้ำไห้ของเฮามาโฮมเดียวไว้แนวนี้พี่น้องเนาะเพิ่นว่าเข้าสิได้กอใหญ่ๆนะไว้โฮมเดียวแนวนี้เลยทุกคนเนาะ กลุ่มนี้ก็เฮามีเห็นพี่น้องเนาะเฮาก็ซื้อน้อยนึง หลังจากที่เฮานำให้แล้วเข้าเรือเฮาก็มาโฮมเดียวไว้ซื้อกระสอบบอนเก้าพี่น้องเนาะ ให้เฮาก็เข้ากระสอบนึงกับน้ำมีเมิดซ้ำพี่น้องเนาะมื้อนี้ แล้วก่อนพี่น้องเนาะเข้าเรือ เฮานำให้ตอนแปดโมงปลายเก้าโมงปลายๆก็แล้วแล้วพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือตัวตึงของเฮาในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็จักไปหาเฮ็ดซีนมาเชื่อถือเฮ็ดซีนพร้อมอยู่มือกันเนาะ ว้าวเก่งเก่งเว้าตลกพี่น้องเนาะ ตอนนี้แม่นเฮานำให้แล้วทุกคนเนาะก็เก็บเมียนอุปกรณ์นะ แล้วก็มาเที่ยงพี่น้องตอนนี้แม่นเพิ่นกำลังเฮ็ดกินโคไก่อยู่ทุกคนเนาะ พอโคเฮากำลังพักไก่พี่น้องเนาะพักเป็นตอนเพิ่นสิแกงนะ
จักโตไก่นะ บ่ไม่เคย ไก่ชอง เป็ดตัวหนึง
อันนี้ก็คืออาหารเที่ยงของเฮาในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะไก่สองตัวแล้วก็เป็ดตัวนึงนะ เพิ่นกำลังโคอยู่ยังไม่ทันแล้วพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮานำให้แล้วไว้ก่อนเนาะเฮาก็มาก่อนนะ ไข่เป็ดแม่ไข่ว่าพี่น้องเนาะนะมีไข่พร้อมพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็สิแม่นหม้อแกงของเฮาพี่น้องเนาะเฮาเฮ็ดกินอยู่เถียงนาพี่น้อง กำลังค้างหม้อพี่น้องเอ้ยเสื้อหน่อห้าแล้วก็เฮ็ดขาวพร้อมเนาะ ช่วงนี้ฝนตกพี่น้องเฮ็ดก็อ้อ ผู้ที่มานำไห้ซอยเฮาในมื้อนี้ก็กำลังนั่งอยู่พี่น้องเนาะนั่งท่ากินนะทางนี้แม่น ทางนี้แม่นผู้บ่าวผู้สาวเพิ่นกำลังกินมะนัดอยู่พี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือใบยอดอังแคนพี่น้อง ใบอ่อนๆงามๆพี่น้องเนาะเป็นแต่ เป็นแต่แซ่บพี่น้องเอาเฮางูเฮาควายกินแต่ละคักพี่น้องเนาะ ก็จะคล้ายคือใบเตยน้อยนึงอันนี้ก็คือมะอึพี่น้องเนาะ ภาษาไทยสิเอิ้นว่าฟักทองเพิ่นสิแกงเสื้อไก่นะพี่น้องนะ มื้อนี้ก็เสื้อลายแนวเลยพี่น้องเนาะมีไปเลยเสื้อหมด อันนี้ก็คือยอดอังแคนที่เพิ่นใบแล้วพี่น้องเนาะเพิ่นไปหักเอายอดมาใบนะได้กองบักใหญ่บัดยอดแคนได้ถ้วยนึงพี่น้องเนาะ หม้อพดแล้วเพิ่นพักไก่แล้วเรียบร้อยเพิ่นก็เอาเสื้อหม้อพี่น้องเนาะ เต็มหม้อมื้อนี้เต็มกระซ้ำเลยพี่น้องเนาะสงสัยหม้อน้อยพดแล้วทุกคนเลย ได้โจมเชื่อทอดเทือละโจมพี่น้องเนาะทอดเสื้อบาดเดียวเดี๋ยวมันสิเฮนะ เฮาเสิร์ฟซี้นไก่เนื้อไก่ลงไปแล้วต่อมาก็ใส่มะเผ็ดพี่น้องเนาะ แกงไก่ก็ต้องใส่มะเผ็ดเยอะๆ มันยังแซ่บพี่น้องเนาะ เฮาเสิร์ฟทอไก่ก็เต็มหม้อเลยพี่น้องเนาะยังผักยังมะอึยังเครื่องเคียงหลายอย่างเลยยังไม่เสิร์ฟก็เต็มหม้อก่อนและถือหม้อมาน้อยโพดพี่น้องมื้อนี้เนาะ ทางนี้แม่นเพิ่นกำลังซอยมะอึซอยฟักทองเยอะเชื่อแกงน้ำแกงอันไก่แล้วพี่น้องเนาะ พี่น้องเฮาก็นั่งรอท่ากินข้าว ส่วนเฮาก็มานั่งเบิ่งพี่น้องเนาะ นั่งไปนั่งมาไม่มีแนวเฮ็ดก็พับดอกดอกกุหลาบพี่น้องเนาะเฮาเอาใบไม้นี่พับนะ เรามีเบิ่งมาจากเขาพับพี่น้องเนาะเห็นเขามา ก็เลยลองพับเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ พับเป็นดอกกุหลาบหรือว่าเป็นดอกไม้ก็งามอยู่พี่น้องเนาะ ต่อมาแม่นเฮาสิเชื่อยอดอังแคนพี่น้องเนาะ ใส่ลงไปเต็มๆหม้อใส่ยอดอังแคนแล้วก็เสิร์ฟหวายพี่น้อง เสิร์ฟครบทุกอย่างที่มีเลยทุกคนเนาะแนวละแนวละน้อยแนวละลาย แซ่บๆพี่น้องให้มันแซ่บๆนะ
คุณเบิ่งหรือไม่มี
เสิร์ฟลงไปแล้วก็คนๆเนาะพี่น้องเนาะ คนก็ยากหน่อยนึงเพราะว่ามันเต็มหม้อเดี๋ยวเนาะสิเดี๋ยวมันสิเฮเดี๋ยวมันสิล้นแล้วนะพี่น้อง ไก่ก็มันมันพี่น้อง มันเต็มหม้อเลยเนาะเป็นสีเหลืองๆนะ มันไก่แล้วพี่น้องนั่นนะ
ได้มาเขาให้ช้ำมีเมยกับเมย ให้ช้ำไม่ได้ก็ เธอไปมึงแรง
อันนี้คือมะอึพี่น้องเพิ่นซอยแล้วแล้วก็มี อันนี้แม่นเพิ่นมีได้แกงเพิ่นไว้ปิ้งไว้หมกมื้อลูกเฮือหลานเนาะ ทางนี้แม่นกำลังตำข้าวเบอร์ซื้อแกงไก่พี่น้องเนาะโอ้คกก็น้อยๆตะแพงตะแพงพี่น้องเนาะเยอะลื่นมือจะมีก็มีหลายทุกคนเนาะ เพิ่นก็สิเสิร์ฟน้ำนะพี่น้องสำหรับข้าวเบอร์เฮาก็เฮาสิเสิร์ฟน้ำแล้วก็คนๆไปเทาะเสิร์ฟหม้อแกงเนาะ เฮาตำข้าวเบอร์เสิร์ฟยานางพี่น้อง เสิร์ฟน้ำแล้วก็มาเทาะเสิร์ฟหม้อเลยทุกคนเนาะ เสิร์ฟข้าวเบอร์แล้วต่อมาเสิร์ฟมะอึพี่น้องเนาะเสิร์ฟลงไป เสิร์ฟมะอึแล้วก็เสิร์ฟผักอีตู้พร้อมพี่น้องนี่ แก้ข้าวเนาะ อันนี้แม่นผักหวานพี่น้องผักหวานก็เสิร์ฟแล้วก็ผักกำพูพร้อมพี่น้องเนาะโอ้ยเสิร์ฟหลายแนวเลยมื้อนี้ เสิร์ฟลงไปพี่น้องจนล้นหม้อแล้ว
เพื่อเคยแกงอันนี้เบิ่งลูกอาหาร
เสิร์ฟลงไปเต็มหม้อแล้วคนก็จนมีได้พี่น้อง สิล้นแล้วเนาะ บัดนี้แม่นผักโยบเรียบร้อยพี่น้องเนาะ ปลาทอดจนสิล้นออกแต่หม้อแล้ว แกงเฮามื้อนี้ขนาดพี่น้องเนาะ เต็มหม้อคัก หม้อก็ใหญ่เติบพี่น้อง หม้อห้ามหั้นนะ บัดนี้แม่นเก็บรอท่าแล้วพี่น้องเนาะ เก็บถ้วยเก็บโบกกระโตกไว้ท่าแล้ว เพราะว่าเยอะสุกแล้วก็เยอะปรุงแล้ว สุกแล้วก็ปรุงเลยทุกคนเนาะ โอ้ยเฮพร้อมบัดนี้ เฮน้อยหนึงพี่น้องเอ้ย ปรุงมาแล้วก็ลงมือตักเสื้อถ้วยไปกินกันเลยพี่น้องเนาะ เบิ่งพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ ตักไปเสิร์ฟเลยเนาะป้าโธ่ แนวแทบแซ่บทั้งหมดพี่น้องอาหารเน้นๆ
ปะตะปะตะอยู่ตำนี่ปะตะปะตะ ตาได้ปิ้งก่อน หากินปิ้งมันเพิ่นเอ้ยหาตาได้ปิ้งก่อน
อาหารเที่ยงสุกแล้วแนวกินสุกแล้วพี่น้องเนาะก็มาตั้งวง น้ำไห้สามัคคีแล้วก็มากินข้าวสามัคคีพี่น้องเนาะ เฮาก็กินกระโตกนึงตั้งห้าพี่น้องเนาะ ได้แกงไก่ถ้วยนึงนะ แล้วก็ลงมือกินเลยพี่น้องเนาะ แกงไก่ใส่ยอดหนังแคนเสิร์ฟมะอึเสิร์ฟผักหวานพี่น้องโอ้ย แนวคักทั้งหมดเดี๋ยวเฮาจะชิมยอดหนังแคนก่อนพี่น้องเนาะ รสชาติก็พอใช้ได้พี่น้องมามาทุกคนมากินข้าวนำเดียวเด้อ กินข้าวหลายคนแซ่บแซ่บพี่น้องเนาะ ถ้าผู้เลิกกินข้าวมีแซ่บแนะนำให้มาทางนี้เด้อพี่น้อง หลังจากที่เรากินข้าวแล้วเราก็ไปล้างมือแล้วก็กินน้ำพี่น้องเนาะ กินข้าวอิ่มแล้วต่อมาเราก็สิเฮาดงพี่น้อง เฮาสิเฮาไปหายอดแคนนะ เฮาสิมื้อเฮ็ดกินแกงเสิร์ฟปลาเสิร์ฟไก่ก็ได้พี่น้องเนาะ ไปกับทีมงานเฮาแหละ อันนี้แม่น้ำสร้างพี่น้องน้ำก็ใสงามอยู่แต่ว่าเพิ่นไม่ได้สากินนะ บ่อนนี้ก็แม่นเป็นเทอหน้าเป็นไร่นาพี่น้องเพิ่นไม่ได้ดำเอานะ เฮาก็ย่างเข้าไปทางดงทางป่าพุ่นละพี่น้องเนาะ เฮาไปหายอดแคนเพิ่นอยู่ป่ามันเป็นป่าอยู่ เฮามาฮอดบ่อนนี้มันสิเป็นห้องน้ำเป็นประดานหินเป็นโง้นเป็น แก้งพี่น้องเนาะ เฮามาฮอดแล้วเฮาก็สิไปย่างหาไปเหลียวหายอดนางแคนพี่น้องมันสิเป็นป่าเป็นบ่อนอยู่นะ ยามนี้เป็นช่วงยามหายอดมันพี่น้องเนาะ ถ้ายามหาดอกก็สิสำบายเพราะว่าเฮามาก็เด็ดเอาเด็ดเอาแต่ดอกมัน ยามนี้แม่นหายอดมันเฮาก็ต้องได้ใบอีกนะพี่น้องนะ สามีก็ยังไม่เคยมาหาจักเทื่อพี่น้องเนาะ เพราะว่าแถวบ้านเฮาไม่ค่อยมี เฮาขึ้นมาทางเหนือมันสิมีนะ เพิ่นก็พาเฮามาหาเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าเฮาสิได้บ่พี่น้องไปหามื้อนี้นะ นี่ทุกคนเนาะจะมีเห็นแล้วยอดนี้ก็งามพี่น้องนี่ มันสิเป็นยอดอ่อนๆเดี๋ยวเราก็สิหักเอาแต่ยอดอ่อนๆมันแล้วเราก็ใบเอาทางในมันพี่น้องเนาะนี่ หากินตามธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้อง กินหากินตามป่าตามดงตามไร่ตามนานี่แหละเนาะทุกคนเนาะ อันนี้คือต้นไม้ใหญ่พี่น้องแถวนี้แม่นป่าตึบทุกคน เดี๋ยวเราก็ย่างไปตามทางเพิ่นมีทางเที่ยวอยู่พี่น้องเนาะ ย่างไปหาป่ายอดอังแคนเนาะ ย่างเฮาดงเฮาป่าพี่น้อง เมื่อมาเห็นแล้วเราก็ย่างเราเอาเลยพี่น้องมันจะเป็นยอดสีอันตองกล้วยอ่อนเนาะ เราก็หาเอายอดตัวที่มันอ่อนๆนะนะทุกคน เข้ามาป่าก็ยุงหลายหลายพี่น้องเนาะยุงก็ครบ มาฮอดนี่แม่นฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนยาตกแล้วเราก็ หายอดแคนต่อพี่น้องเนาะนี่ เปะหมดป่ากะ ตอนนี้ยอดแคนเราก็ได้เต็มกระต้าแล้วล่ะพี่น้องเราก็หามาหักๆไว้หลายๆนะพี่น้องแล้วก็ มากองใบบ่อนเก่าบ่อนเดียวเลยเนาะตอนนี้แม่นเราอยู่กลางป่าพี่น้องนี่ อ้อมๆด้วยต้นไม้ทั้งหมดเลยเนาะเราอยู่ป่านะ มาฮอดนี่แม่นเราซึ่งใบยอดอังแคนพี่น้อง แล้วเราก็ย่างออกมือพี่น้องวันนี้ได้พอแล้วเนาะ มื้อเที่ยงพี่น้องเราก็บัดนี้เนาะ มาฮอดเที่ยงแล้วก็มาหาเยี่ยมกระต้าเขาพี่น้องนี่ก็ได้ผู้ละครึ่งกระต้าพี่น้องเนาะเฮาแม่นสองคนก็เลยได้เต็มกระต้านะ เกมมือพี่น้องบัดนี้เนาะ
โอ้ยโม่ไม่ได้เด้อน้องผายน้อง
แล้วเวะแล้วงานแล้วก็มือเขาก็ขี่รถไถชนเฮาขี่รถจักรพี่น้องเนาะ ตัวที่เฮาใบแล้วก็จะได้ประมาณนี้เฮาก็ซื้อธงไว้แกงเสื้อปลามื้อแลงพี่น้องอันนี้เนาะตัวนี้แม่นเฮาก็ซื้อกระต้าไว้ไปเชื่อตู้เย็นไว้แกงเสื้อปลาก็แซ่บพี่น้องนี่ มามาทุกคนกินแกงปลา